ถามชูกำลังด้วยค่ะ แล้วก็ในประเทศเป็นยังไง แล้วก็ในเขมรเป็นยังไงคะ โรงงานจะเปิดเร็วขึ้น
ก็ ในประเทศก็ก็ปีนี้ถือว่าเราทำนิวไฮ
ค่ะ
แล้วก็ ในกัมพูชาก็ต้องยอมรับว่ามันหลังจากมีสงครามสิ่งที่ กระแสชาตินิยมแล้วก็ บ้านเมืองที่โลกที่มันอยู่ในยุคที่มีอินฟลูเอนเซอร์คนร้านค้านี่ขายเครื่องสินค้าไทย ใช่ไหมมันก็มีอินฟลูเอนเซอร์ไป เนี่ยไปจ่อเลยเนี่ยยังไม่ยังขายสินค้าไทยคุณไม่รักชาติหรืออะไรก็มันก็เหมือนบ้านเราก็มีถูกไหมฮะ เราผมแก่แล้วอายุเจ็ดสิบ สงครามในโลกนี้มันก็คงมีมาให้เราเห็นอย่างตอนนี้ก็ยังมีสงครามยูเครนสงครามอะไรอยู่แต่มันไม่มีสงครามไหนที่ยุให้ชาวบ้านสองประเทศทะเลาะกันนะ ใช่ไหมชาวบ้านแทบจะยกทัพตีกันอะไรเงี้ยมันนั่นน่าจะเป็นสงครามสมัยสุโขทัยอะไรเงี้ย
คุณเห็นเรา
แต่สถานการณ์ตอนนี้ดีขึ้นหรือยังครับหลังจากที่ความความ
มองภาพ
จริงๆความคลี่คลายมันคงค่อยๆดีขึ้นแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
ตึงเครียดการเซ็นสัญญาต่าง
ผมคิดว่าพอมันเป็นถึงอย่างนี้ ถ้าเราดู เมื่อวานนี้ผมเพิ่งเห็น คำแถลงของ ของผู้แทนที่
ยุติ
ผู้แทนอาเซียนที่ที่เป็นสักขีพยานในการยุติ ก็พูดถึงเรื่องหนึ่งที่สิ่งที่ยากก็คือเรื่อง เรื่องทางการเมืองที่มันเป็นเรื่องชาตินิยมทั้งฝั่งไทยและกัมพูชา ซึ่งคนเหล่านี้มัน out of control มันทำให้สถานการณ์มัน มันยากคือรัฐบาลจะทำอะไรเสียงพวกนี้มัน เริ่มเริ่มทำให้ไปยึดมันเลยหรืออะไรถูกไหม
ๆเข้าใจฮะแต่ว่าแต่ว่า
เราไม่ได้พูดเรื่องเหตุผลนะพูดเรื่องว่าคือจะเอายังไงกัน
แล้วแล้วในเชิงของโรงงานนะครับที่ตั้งเป้าไว้ว่าจะจัดการ คิว สี่ เพื่อทำให้อันนี้เราเราวางเกมกันยังไงดีฮะ
ก็สุดท้ายมัน business มันก็จะเดินไปนะครับก็ การก่อสร้างอะไรต่างๆเราก็ยังอยู่ในกำหนดเดิมเพียงแต่ก็ต้องดูสถานการณ์ไปว่า จะ เริ่มผลิตได้เมื่อไหร่ขายได้แค่ไหนอย่างไร
แต่ไม่มียอดขายตกใช่ไหมคะ เห็นบางแบรนด์ไทยก็คือพอขายไม่ได้ก็คือยอดหายไปเดือนละสิบสิบกว่าล้านอะไรเงี้ย
เหมือนกันเราเราก็ขาย เราก็ขายเข้าไปกัมพูชาไม่ได้
หายไปเท่าไหร่คะ เป็นหลักสิบไหมต่อเดือน หลักสิบล้านบาทอะไรเงี้ย
โอ้เยอะเยอะกว่านั้นหลายร้อยล้าน
แต่นี่คือส่งออกแต่ทีนี้จะผลิตในประเทศแล้วมันจะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ได้ไหม
เออคือคือพอไปทำที่นั่นใช่ไหมมันก็คงค่อยๆไปดูแหละครับ สุดท้ายว่าสุดท้ายทุกอย่างนะครับธุรกิจมันมีทางออกมันเพียงแต่เร็วไปที่จะพูดอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยว
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวพอเป็นข่าวไปก็ไอ้อินฟลูเอนเซอร์ฝั่งนู้นก็มาเล่นงานเราอีก
เห็นนะสิ้นปีนี้ภาพรวมทั้งกลุ่มเลยเนี่ยแสนล้านแสนเท่าไหร่คะ
อ๋อยอดขายเกินแสนล้าน
ถ้าถ้าถ้า
ทั้งกลุ่ม
กลมๆเท่าไหร่คะแสนเท่าไหร่คะ
คือคือฝั่งค้าปลีกก็ประมาณแสนล้านแหละ
ค่ะแล้วก็
ว่าคาราบาวก็คงจะ ประมาณสองหมื่น
อืมแล้วก็เบียร์
เบียร์เบียร์ก็น่าจะหลายพันแต่จำตัวเลขไม่ได้ไม่เวลาขาดทุนไม่เคยอยากจำมันนะ
เหล้า ก็เอารวมไงแสนสองถึงไหมแสนสองถึงไหมคะ
เราเหล้าก็เราก็ขายหมื่นกว่าล้านเกินเกินนะเกินกว่า
เกินเกินแสนสองหมื่นล้านถือว่าตัวมี อัตราการเติบโตไหมคะ
จริงๆก็
ทั้งกลุ่ม
ก็คาราบาวผมก็โตเบียร์โตแล้วก็ที่โตเยอะก็คือ ซี เจ มีถูกดีไม่โตเพราะว่าเรายังไม่ ยังหา solution ที่จะขยายแล้วยังไม่ไม่เสียหายไม่ได้
แต่ในเชิงของต้นทุนน้ำตาลคือถ้าเกิดว่ายอดขายอาจจะในระดับหนึ่งแต่ว่าในเชิงของ
ฮะ
margin น่าจะสูงขึ้นไหมฮะต้นทุนน้ำตาลอลูมิเนียมต่างๆมันเป็นยังไงบ้าง
วัตถุดิบโดยเฉลี่ยไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากมันบางอย่างก็อาจจะขึ้นบางอย่างก็ลดไม่ไม่เปลี่ยนแปลงแบบมีนัยสำคัญ ไม่เหมือนกับช่วงสงครามยูเครนซึ่ง ไม่ว่าเราจะสั่งอะไรเข้ามาก็ตามมันต้องต้องผ่านเรือไอ้เรือค่าระวางเรือมันขึ้นห้าเท่าสิบเท่ามันมัน
เฉลี่ยภาพรวมปีนี้นี่โตถึงสิบไหมคะ
โตโตมากกว่า
ยี่สิบ
ตัวคาราบาวครับประมาณสักยี่สิบ
รวมภาพรวมเลยค่ะจากแสน
อ๋อซี เจ โตเกินสามสิบ
สิบ
คาราบาวด้วยครับผม
สิบคาราบาว
คาราบาวจะจากเอ่อสักยี่สิบได้สิบแก่ๆนะครับ
คาราบาว
ปีนี้นะครับเราคาดว่ายอดขายของเราที่จะ contribute ให้กับบริษัทเราเนี่ยครับจากกัมพูชามันจะเหลืออยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
เออต้องเรียนอย่างนี้เลยว่าตั้งแต่มีสงครามมาการส่งออกการขายมันก็หยุดชะงักลง
เป็นศูนย์เลยใช่ไหมครับ
เป็นสุขเป็นสุข
ปกติปีเท่าไหร่อะส่งออกกัมพูชา
เอ่อกัมพูชาเราเคยขายได้ปีสี่ห้าพันล้าน เดี๋ยว แต่แต่เดี๋ยวเราเชื่อว่าเดี๋ยวก็กลับมาเพราะว่า แบรนด์เราที่กัมพูชาแข็งแกร่ง
ที่หนึ่งใช่ไหมคะที่หนึ่งไหมคะ
นะฮะ ครับ อะไรนะที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งแบบไกลๆ
อย่างนี้เรามี